ย้อนรอยคิมแซรน จากดาวรุ่งอนาคตไกล กลายเป็นดาราที่คนเกาหลีสาปส่งทั้งประเทศ และสุดท้ายถูกพบเสียชีวิตในบ้านพัก คิมแซรนเป็นนักแสดงเด็กที่มีอนาคตสดใส เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงตั้งแต่ 9 ขวบในภาพยนตร์เรื่อง A Brand New Life ในปี 2009 โดยรับบทเป็นเด็กหญิงที่ถูกทอดทิ้งที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ผลงานชิ้นนี้ได้รับการคัดเลือกไปฉายในเทศกาลเมืองคาน จนกลายเป็นนักแสดงเด็กคนดังที่คนทั้งวงการหลงรัก มีผลงานซีรีส์ออกมาต่อเนื่อง
어린 친 구들도 알게 됐을 때 전화
จนเมื่อปี 2022 เธอโดนคดีเมาแล้วขับ แม้เหตุนั้นจะไม่มีใครเสียชีวิต แต่ก็ทำให้ไฟดับทั้งเมือง 3-4 ชั่วโมง ร้านค้าและแหล่งพักอาศัยแถวนั้นได้รับผลกระทบเต็มๆ เธอจึงถูกสังคมประณาม โดนแบนจากหน้าจอไปพักใหญ่ ซึ่งการปรากฏตัวผ่านจอแก้วครั้งสุดท้ายของเธอ คือซีรีส์ Bloodhound กระแสดีมาก ทว่าฉากที่มีแซรนถูกตัดออกไป เหลือเพียงนักแสดงนำชายที่เป็นตัวเด่นของเรื่อง คนทั้งประเทศต่างจับตาดูท่าทีต่อเหตุที่เกิดขึ้น กระทั่งวันหนึ่งแซรนออกมาอัปเดตชีวิตตัวเองว่ากำลังทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเลี้ยงตนเอง มีคนออกมาแฉทันควันว่า มีคนเห็นเธอไปเล่นการพนัน แถมมีภาพยืนยันออกมาด้วย ช่วงปลายปีที่ผ่านมา มีภาพหลุดของแซรนแนบชิดกับพระเอกซุปตาคิมซูฮยอน ข่าวนี้ยิ่งทำให้คนเกาหลีสาปส่งเธอหนัก เพราะเชื่อว่าเป็นแซรนเองที่ตั้งใจปล่อยภาพนี้เพื่อหาแสงให้ตัวเองได้กลับมายืนในวงการบันเทิงอีกครั้ง จากดาราดาวรุ่ง ดับแสงเพราะเมาแล้วขับ กลายเป็นดาวที่ร่วงดับลาจากโลกไปในวัยเพียง 25 ปี